Along the coast.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Modern Warship PC กันอีกเช่นเคย และสำหรับในวันนี้นะครับต้องขอบอกไว้เลยนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้ามาเพราะว่า title คลิปแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในวันนี้นะครับผมมีเรือลำหนึ่งนะครับผมที่ตั้งใจจะมารีวิวในคลิปนี้นั่นเองครับซึ่งเป็นเรือที่แพงที่สุดในเกมแล้วนั่นเองครับแน่นอนว่าถึงแม้ว่าลี่เหลินนะครับ CN ลี่เหลินลำนี้เนี่ยมันจะแพงในตลาด market กันมากๆเลยนั่นเองครับแต่ว่านั่นก็ยังแพงไม่พอนะครับผมสำหรับเรือของเราในวันนี้นั่นเองครับซึ่งเรือที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นลำอื่นไปไม่ได้เลยนั่นเองครับก็คือลำนี้เลยนั่นเองครับ USS Arsenal ship นั่นเองนะครับผมซึ่งขึ้นชื่อว่าเรือที่แพงที่สุดนะครับผมมันจะเก่งที่สุดด้วยหรือเปล่านั่นเองครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนั่นเองครับว่าเจ้า Arsenal ship ลำนี้นะครับมันเก่งจริงหรือเปล่าหรือว่ามันแรงแค่ราคานั่นเองครับแม้ว่าเรือที่ราคาแพงๆนะครับอย่าง CN ลี่เหลินลำเมื่อกี้นะครับผมยังอยู่แค่ 12,000 Art Coin เท่านั้นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่าถูกไปเลยนะครับผมถ้าเทียบกับ USS Arsenal ship ลำนี้นั่นเองครับที่มีขายเพียงแค่ 2 ลำเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ราคาอยู่ที่ 300,000 Art Coin เลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นราคาที่แรงที่สุดในตลาดณเวลานี้แล้วนั่นเองครับคือจะบอกว่าราคาแรงที่สุดณตอนนี้เนี่ยก็ไม่เชิงนะครับผมเพราะว่าเจ้า Arsenal ship เนี่ยมันแรงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนั่นเองครับปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็แรงอยู่นั่นเองครับคือเรียกได้ว่าคู่บุญกับตลาด Art Coin กันเลยทีเดียวนั่นเองครับคือตลาดมาตอนไหนเนี่ยราคามันก็แพงตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนั่นเองครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ที่ 300,000 นั่นเองครับแล้วก็น้อยคนมากที่จะได้เจ้าตัว Arsenal ship นะครับผมมาเล่นนั่นเองครับซึ่งณตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็มีโอกาสแล้วนะครับผมที่จะหยิบเจ้าตัว USS Arsenal นะครับผมมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูนั่นเองครับว่าเรือราคาหลัก 300,000 ขนาดนี้นะครับเรือมันแพงที่สุดในเกมขนาดนี้ มันจะเก่งหรือเปล่านั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับเจ้าเรือลำนี้นะครับมันเป็นเรือโปรเจกต์นั่นเองครับสำหรับ USS Arsenal ship ลำนี้นะครับเป็นเพียงแค่เรือคอนเซปต์เท่านั้นเองนะครับผมถูกออกแบบภายใต้โครงการแพลตฟอร์มสำหรับการติดตั้งขีปนาวุธแนวตั้งของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผมหรือว่าจะให้จำกัดความสั้นๆ ก็คือเรือลำนี้นะครับเป็นฐานยิงขีปนาวุธนะครับยิง missile นะครับที่ถูกควบคุมโดยเรือลำอื่นอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งเรือที่จะมาควบคุมแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธเจ้าตัว Arsenal ship ลำนี้เนี่ยก็จะเป็นเรือประเภท Aegis Cruiser นั่นเองนะครับผมแล้วก็fun fact เพิ่มเติมนะครับนอกจากเจ้าตัว USS Arsenal ship ลำนี้แล้วนั่นเองครับก็ยังมีแพลตฟอร์มขีปนาวุธลำอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือลำนี้นั่นเองนะครับ USS Battle Cruiser 2000 นั่นเองครับ สองลำนี้นะครับทั้ง Arsenal แล้วก็ Battle Cruiser เนี่ยก็คืออยู่ภายใต้โครงการเดียวกันนั่นเองครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มเอาไว้ยิงขีปนาวุธที่ถูกควบคุมจากเรือลำอื่นนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองครับสำหรับเรื่องราวของเจ้าตัว USS Arsenal ship กับแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธนั่นเองนะครับผม และนั่นก็จะเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆนะครับผมของแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธ USS Arsenal นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมสรุปมานั่นเองครับฉะนั้นเลยถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับสามารถ search ข้อมูลหาได้ตามปกติทั่วๆไปเลยนั่นเองนะครับผมลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าเรือลำนี้กันดีกว่านะครับผมว่าจุดแข็งจุดอ่อนนะครับผมแล้วก็อาวุธต่างๆเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนั่นเองครับสำหรับเรือลำนี้นะครับผมความรู้สึกตอนเล่นของผมเนี่ยตอนที่ไม่ว่าจะเอาไปเล่นแบบ PVP ปกตินะครับหรือว่าเอาไปเล่นในเรืออีเวนต์เนี่ยมันเล่นค่อนข้างลำบากเลยนะครับผมด้วยความที่พี่แกเนี่ยถูกจัดคลาสเป็นเรือ cruiser นั่นเองครับหรือว่าเรือลาดตระเวนเนาะแล้วก็มีลำตัวที่ยาวด้วยนั่นเองครับฉะนั้นเลยมีความอืดอาดมากๆเลยครับผมแล้วก็ความเร็วที่ค่อนข้างช้า การออกตัวค่อนข้างช้าเลยนั่นเองครับทำให้ความรู้สึกตอนเล่นเรือประเภท cruiser นะครับมันจะมีความอืดอาดยืดยาดแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบเรือที่มันช้าๆนะครับคุณอาจจะเกลียดเรือลำนี้ไปเลยก็ได้นั่นเองครับแต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับผมเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะเล่น cruiser อะไรพวกนี้นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นเรือพวก Battleship นะครับผมซึ่งมันจะมีความช้าอยู่แล้วนั่นเองครับแล้วเวลาพอมาจับเรือลำนี้เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกแบบชิลๆสบายๆอะไรทำนองนี้นั่นเองครับแต่ว่าต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าใครไม่ชอบเรือช้าๆนะครับคุณอาจจะเกลียดเรือลำนี้ไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมในเรื่องของอื่นๆนะครับก็คือมีเรื่องของขนาดตัวนะครับผมที่มันยาวมากๆเลยนั่นเองครับดูเนี่ยเรือมันยาวมากนะครับเรือมันยาวมากแล้วก็ขีปนาวุธเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่เราจะต้องโผล่หน้าออกมาสักระยะหนึ่งนะครับผมถึงจะยิงได้นั่นเองครับทั้งปืนทั้งเครื่องยิงจรวดนะครับผมทั้งขีปนาวุธต่างๆนะครับมันอยู่ค่อนข้างไกลเนาะเวลาเราจะยิงออกมาจากภูเขาเนี่ยเราต้องโผล่ตัวออกมาไกลระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับถึงจะยิงได้นะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อเสียนะครับของเรือหน้ายาวแล้วก็เป็นข้อเสียของ Arsenal ship ลำนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเลยใครที่เล่นเรือลำใหญ่ๆนะครับแล้วก็เรือที่มันอืดอาดยืดยาดเนี่ยก็ต้องระวังนะจุดๆนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชม stat แล้วก็รีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะกดมาที่ ship กันเลยนะครับผมสำหรับเรือลำนี้นะครับผมมีชื่อว่า USS Arsenal ship นั่นเองครับก็สัญลักษณ์เป็นเรือ cruiser แบบนี้นั่นเองครับอยู่ในระดับ tier 3นะครับและแน่นอนครับเป็นเรือ Legendary ด้วยนั่นเองครับสำหรับเรือ Legendary นะครับผมก็จะมีการบวก buff พิเศษด้วยนะครับผมก็คือเวลาที่คุณเล่นแต่ละรอบนะครับก็จะบวกเงินแล้วก็บวกทองทำให้คุณสามารถฟาร์มทรัพยากรโดยใช้เรือลำนี้ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับในเรื่องของ stat นะครับผม durability นะครับความคงทนของเรือลำนี้นะครับอยู่ที่ 546,000 กันเลยทีเดียวนั่นเองครับถือว่าเป็นเรือที่เลือดเยอะมากนะครับผมถ้าเทียบกับเรือ cruiser ด้วยกันเองนะครับผมถ้าเราไปเทียบกับลี่เหลินนะครับที่มีอยู่แค่ 500,000 เท่านั้นเองนะครับผมหรือว่ากลาสวีนะครับผมอยู่ที่ 520,000เนาะมี Battle Cruiser นะครับที่เลือดอยู่ในระดับเดียวกันนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นเรือแบบปกตินะครับผมก็จะน้อยกว่าเรือ Arsenal ship อยู่ระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับถือว่าเป็นเรือที่เลือดเยอะมากนะครับผมสำหรับเรือลำนี้นะสำหรับ speed นะครับผมอยู่ที่ 24.8 นอตเท่านั้นเองนะครับผมน้อยมากนะครับผมก็ประมาณเรือ cruiser ทั่วๆไปนะครับผมสำหรับเรือลำนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยเนาะว่ามันความเร็วค่อนข้างช้าออกตัวค่อนข้างช้าแล้วก็ Maneuver นะครับการควบคุมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอืดอาดยืดยาดเลยนั่นเองครับ Maneuver นะครับอยู่ที่ 11.1 นั่นเองครับก็น่าจะเป็นข้อเสียของเรือลำนี้เลยแหละในเรื่องของความเร็วนะเวลาที่ใครเล่นเนี่ยก็ต้องจัดตำแหน่งของตัวเองดีๆนะครับผมว่าจุดเนี้ยเนี่ยเราสามารถ cover ได้จุดต่อไปเนี่ยเราอาจจะโดนโจมตีนะเราอาจจะไม่ต้องรีบออกไปนะตอนนี้อะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับผมก็ให้เรือหรือว่าให้เครื่องบินลำอื่นๆนะครับผมไป spot ก่อนแล้วเราค่อยตามไปแบบนี้ก็ได้นั่นเองครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างกังวลในเรื่องของ speed นะครับผมถ้าใครมาจับเรือลำนี้แล้วเนี่ยอาจจะหงุดหงิดได้นั่นเองครับเรดาร์นะครับผมน้อยมากเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ 8.8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็โซน่าด้วยนั่นเองครับอยู่ที่ 1.6 กิโลเมตรก็บอกได้เลยว่านอกจากจะอืดอาดยืดยาดแล้วนะครับผมสายตาเรือลำนี้เนี่ยก็ยังไม่ดีอีกนั่นเองครับมาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับผมสำหรับเรือลำนี้นะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธนั่นเองครับฉะนั้นเลยอาวุธส่วนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับขีปนาวุธที่มันให้มานั่นเองครับขีปนาวุธอย่างแรกนะครับผมให้มาทั้งหมด 4 ช่องนั่นเองครับหรือว่า 4 ระบบนั่นเองครับก็จะแยกออกเป็นแบบนี้เลยนะครับมี 2 1 1 นั่นเองครับรวมเป็น 4 นะสำหรับ 2 ช่องแรกนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าลำเรือนะครับผมติดเป็นเซอร์กอนไปนั่นเองครับสำหรับเรือลำนี้เนี่ยตอนที่ผมได้ MW Press มานะครับผม ID เนี้ยเนี่ยเขาก็จะติดเซตประมาณนี้มาให้เลยนั่นเองครับฉะนั้นเลยผมจะเปลี่ยนอาวุธแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับช่องแรกเนี่ยก็เป็นเซอร์กอนไปนั่นเองครับแล้วก็ช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นเซอร์กอนด้วยนั่นเองครับรวมกันเป็น 3 ลูกแล้วนั่นเองครับซึ่งเซอร์กอนเนี่ยเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงครับที่มีความเร็วมากๆเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่ายิงออกไปปุ๊บมันแทบจะไปถึงศัตรูแบบทันทีเลยนั่นเองครับด้วยความเร็วขนาดนี้นะครับผมมันยากต่อการสกัดมากๆนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยอยู่ที่ 34,000 นะครับผมมันแรงมากๆเลยนั่นเองครับเวลาที่ยิงโดนแบบครบ 3 ลูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะใจมากทุกคนแต่ว่าผู้เล่นปกตินะครับผมจะได้รับมันยากมากๆเลยนั่นเองครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องปลดล็อกฉายาพิเศษนั่นเองครับถึงจะซื้อได้นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าไม่เลเวล60นะครับก็จะต้องมีฉายาที่มาจากทัวร์นาเมนต์นะครับผมถึงจะปลดล็อกเจ้าตัวเซอร์กอนได้นั่นเองครับอันนี้คือข้อเสียของเซอร์กอนเองเลยนั่นเองครับก็คือมันได้รับยากมากๆนั่นเองครับสำหรับจรวดตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะติดเป็น Type 17 SSM ไปนั่นเองครับสำหรับขีปนาวุธตัวนี้นะครับเป็นขีปนาวุธที่มาใหม่นั่นเองครับราคาก็ถูกๆนะครับอยู่ที่ 1,000 ทองเท่านั้นเองนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะซื้อมาใช้ดูแล้วนั่นเองนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสแปมเก่งแค่ไหนนั่นเองครับแล้วก็ damage เนี่ยมันมากกว่าแอดมาค่าอยู่ประมาณ 2,000 นั่นเองครับแล้วก็โหลดช้ากว่าประมาณ 1 วินาทีนั่นเองครับเรียกว่าเป็นขีปนาวุธน้องๆของแอดมาค่าเลยนั่นเองครับแล้วก็เป็นขีปนาวุธที่ดูดีพอสมควรนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเก็บทองเพื่อซื้อเจ้าตัวนี้มาใช้เลยนั่นเองครับมันดีมากๆนะสำหรับใครที่ชอบสายสแปมนั่นเองครับอาวุธอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นปืนใหญ่หลักแล้วนั่นเองครับให้มา 1 กระบอกเท่านั้นเองนะครับผมก็จะมีชื่อว่า Arsenal Railgun ขนาด 155 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมก็ให้มาแค่ 1 ระบบนั่นแหละแล้วก็ไม่ใช่ damage หลักอะไรเท่าไหร่ของเรือลำนี้นั่นเองครับ damage อยู่ที่ 11,700 นั่นเองครับแล้วก็มีความเร็วอยู่ที่ 800 94 เลยทีเดียวนั่นเองครับยิงออกไปเนี่ย4นัดนั่นเองครับก็เอา damage 11,000 เนี่ยไปคูณ 4 นั่นเองครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 44,000 45,000 ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่ damage หลักของเรือลำนี้แน่นอนครับ อันต่อมานะครับผมก็จะเป็น grenade launcher แล้วนั่นเองครับสำหรับ grenade launcher ของตัวนี้นะครับผมให้มาทั้งหมด 4 ระบบนั่นเองครับชื่อว่า Arsenal MLRS นั่นเองครับชื่อตรงตัวเลยก็คือ Multi Launcher Rocket System นั่นเองนะครับผมขนาด 122มิลลิเมตรนั่นเองครับ damage อยู่ที่ 2,800 กว่าๆนั่นเองครับแล้วก็ reload เนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับผมก็ไม่ได้เร็วมากมายอะไรนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยที่เราใช้กันก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 วิ 5 วิเนาะไอพวก ASW RBU ต่างๆนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้คำว่าค่อนข้างเร็วก็แล้วกันครับอยู่ที่ 7 วินาทีเนาะแล้วก็จำนวนการยิงนะครับอยู่ที่ 8 นัดนั่นเองครับอันนี้คือ stat เด่นๆของมันนะเอาไว้ใช้ยิงเรือดำน้ำได้นะครับยิงทำลายตอร์ปิโดก็ได้นั่นเองครับใช้ปกป้องตัวเรือได้ดีระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมเฮลิคอปเตอร์สำหรับเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนสดๆร้อนๆตรงนี้เลยละกันครับใช้เป็นเมอร์ลินละกันนะครับผมสำหรับเจ้าเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้นะเดี๋ยวหาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ meta สำหรับการจัดการเรือดำน้ำเลยก็ว่าได้นั่นเองครับนอกจาก stat ที่มันโดดเด่นแล้วนะครับผมก็ยังมีในเรื่องของอาวุธที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนั่นเองนะครับผมก็คือตอร์ปิโดนั่นเองครับสำหรับตอร์ปิโดของเจ้าตัวเมอร์ลินตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างดุเลยเพราะว่ามันมีให้ 2 ช่องเลยนั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยนั่นเองครับสำหรับเรือดำน้ำที่เข้ามาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนั่นเองครับแล้วก็รวมกับโซน่านะครับผมที่ไกลมากนั่นเองครับก็คือ 3.20 กิโลเมตรเลยนั่นเองครับถือว่าไกลมากแล้วก็ระยะเรดาร์ที่ไกลเหมือนกันครับก็คือ 12 กิโลเมตรเอามาแก้ขัดให้กับเจ้าตัว stat ของ Arsenal Ship ได้ดีเลยนั่นเองครับที่มองใครไม่ค่อยเห็นนะครับมองเรือดำน้ำก็ไม่ค่อยเห็นเช่นกันนั่นเองครับก็จะมีเมอร์ลินนี่แหละมาแก้ทางนั่นเองนะครับผมสำหรับในเรื่องของ stat นะสำหรับอาวุธอย่างอื่นนะครับก็จะมี autocannon นะครับผมแล้วก็ Air Defense นั่นเองครับ autocannon ผมติดเป็น Seahawk Sigma ไปนั่นเองครับให้มาทั้งหมด 2 ระบบนะซึ่งSigma ตัวนี้นะครับผมมันโดดเด่นในเรื่องของการสกัดกั้นจรวดนั่นเองครับก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันตัวเป็นหลักนั่นเองครับแต่ว่าให้มาแค่ 2 ระบบเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะป้องกันได้ดีแค่ไหนนั่นเองครับ AA นะครับผมให้มา 4 ระบบนะครับถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับเรือใน tier 3 ปัจจุบันนี้นั่นเองครับเพราะว่าเครื่องบินมันค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็จรวดเนี่ยมันค่อนข้างเถื่อนเลยนั่นเองครับให้มา 4 ระบบเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับในสมัยนี้นะสำหรับ Type 93 ตัวนี้นะครับอารมณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับโครเทลเลยนะครับผมไอตัวที่เราซื้อฟรีได้ในตลาดซึ่งถ้าเราจะเอามาติดสลับกันกับโครเทลเนี่ยก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับ damage อาจจะน้อยกว่าโครเทลเล็กน้อยนั่นเองครับแต่ว่าในเรื่องของความเร็วเนี่ยอันนี้เนี่ยน่าจะสกัดกั้นพวกเครื่องบินพวกจรวดอะไรต่างๆได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมก็โหลดก็พอๆกันด้วยนั่นเองครับ 3.5 นะครับอันนี้ก็ 4.4 นะครับก็ห่างกันประมาณ 1 วินาทีนั่นเองครับก็ถ้าใครมีคินแซมนะครับก็ใช้คินแซมนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีนะครับก็เอาไปใช้โครเทลก็ได้เช่นกันนั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับในเรื่องของ stat นะครับผมแล้วก็การรีวิวของ Arsenal Ship นั่นเองครับสำหรับลำดับต่อไปเนี่ยก็ไปตัดเข้าสู่ช่วง gameplay กันเลยนะครับผมว่าเรือลำนี้เนี่ยตอนเล่นจริงจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับมันจะอืดอาดยืดยาดหรือว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับผมก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย let's go เอาเลยครับก็มาอยู่กันในเกมแรกกันเลยนะครับกับด่าน Deathmatch นั่นเองครับอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เจอซ้ายก็มาขวาก็มีนะฮะดูเหมือนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเรือที่เล็กกว่าด้วยเดี๋ยวเราถอยหลังเรือไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับอาจจะเป็นฟริเกตก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดาก็ได้นั่นเองครับอยู่ในด่าน Deathmatch นั่นเองครับนั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะไม่มีใครเป็นเพื่อนใครเลยนั่นเองครับก็เดี่ยวๆกันไปเลยใส่นัวกันให้มันยับกันไปเลยนั่นเองครับเอ้ยเข้ามาทางนี้ว่ะทุกคนเราจะเจอกับอะไรบ้างเอ้ยเดี๋ยวโอเคอัดปืน 155มิลลิเมตรไปก่อนเลยแล้วกันครับตามด้วยเครื่องยิงลูกจรวดครับผมระหว่างนี้เซอร์กอนล็อกเสร็จพอดีครับผมยิงอัดเข้าไปก่อนตามด้วย Type 17ครับเอาเมอร์ลินขึ้นมาและใช้ปืนกลยิงเข้าไปครับตามด้วยตอร์ปิโด2ชุดยิงเข้าไปเลยแบบนี้ครับผมตามด้วยปืนใหญ่ 155มิลลิเมตรครับแล้วก็สกัดตอร์ปิโดก่อนขอสกัดตอร์ปิโดก่อนก่อนทีไปหนึ่งทีครับตามด้วยเซอร์กอน2นัดและตามด้วย Type 17ครับผมไม่รู้ว่าโดน damage เยอะขนาดไหนแต่ว่าเราอัดเต็มที่แล้ว <laughs> ได้ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งหิวโอเคผมขอถอยก่อนเพราะว่าเจอเรือดำน้ำตอนนี้ผมไม่พร้อมที่จะสู้กับเรือดำน้ำอย่างยิ่งยวดเลยนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น 096 หรือว่าเป็นไทเกนะครับผมอ๋อ096 โอเคถ้าเป็น 096 นี่ผมว่าได้อยู่นะเดี๋ยวขอถอยเว้นระยะห่าง social distance ครับผมยิงเข้าไปครับผมตามด้วย <laughs> อะไรล่ะคือมันทำได้แค่นี้นะครับผมสำหรับเรือเรานะคือถ้าเราเจอกับเรือดำน้ำแบบเยอะๆเนี่ยอันนี้แย่เหมือนกันครับคือเราแทบจะทำอะไรพี่แกไม่ได้เลยอันนี้เราก็ยังพอทำได้อยู่นะที่ว่ามันมีเครื่องยิงจรวดใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเจอแบบ2ลุม3ลุมแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเฮ้ยตอร์ปิโดพี่แกมาแล้วฮะ เดี๋ยวสกัดตอร์ปิโดแป๊บนึงโอเค ยังมีอีกนัดนึงเหรอเนี่ยโอ้ไม่ต้องทำอะไรกินกันแล้วเจอเรือดำน้ำดักแบบนี้นะครับ ผมสกัดรัวๆเลยแล้วกัน ขอสกัดรัวๆไม่โดนเหรอ โอเคไม่โดนก็ถอยยาวๆครับผม อันนี้คือโดนเรือดำน้ำคุมกำเนิดแบบโดยแท้โอเคทำลายตอร์ปิโดครับผม แล้วก็หลบเรือดำน้ำไปไกลๆเลยดูเหมือนว่าข้างหลังเราก็จะมีหนึ่งลำนะเนี่ย ตอนนี้สกอร์ของเราอยู่แค่1เท่านั้นเองครับแล้วก็มีคนนำ oh my god แมสซาชูเซตส์โอ้โหอัดไปก่อนเลยครับเซอร์กอนแล้วตามด้วย Type 17ครับผมแล้วก็ปืนใหญ่ไฟฟ้ายิงเข้าไปครับผมและเรียบร้อยครับโดน damage ไป130,000แต่ว่าเราไม่น่าจะรอดนะฮะจากแมสซาชูเซตส์ที่แก damage แรงเหมือนกันแต่ว่าเราฝาก damage ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันครับตอนนี้โดนเข้าไป320,000ครับผมบอกได้เลยว่าแรงอยู่พิษสงเรายังมีอยู่ครับผมกด flare ไปหนึ่งทีตามด้วยเซอร์กอน2ลูกครับผมและตามด้วยโอเค <laughs> จบไปนะครับผมสำหรับแมสซาชูเซตส์ครับที่ damage 1,400,000นะครับเมื่อกี้กดฮิวไปหนึ่งทีครับเดี๋ยวเราหนีเรือดำน้ำแป๊บนึงเอาเมอร์ลินขึ้นมาดีกว่าเมอร์ลินเราสามารถหาเรือดำน้ำได้นะครับผมเจอไหมเจอไหมเจอไหมอย่าเจอเลยให้พี่แกถอดใจแล้วก็หนีจากเราไปจะดีกว่านะฮะ คือผมไม่ได้มีใจให้กับเรือดำน้ำได้ขนาดนั้นนะครับผมโอเคดูเหมือนว่าเราจะเจอกับแบซิตี้นะครับเราจะวัดกับแบซิตี้ดีไหมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาเมอร์ลินกลับนะครับผมแล้วก็ไปเล่นที่เรือผมดีกว่าน่าจะดีกว่าเยอะนะครับตอนนี้เลือดเราก็น่าจะเป็นปัญหาอยู่แหละนะครับเดี๋ยวเรา กับตัวเรือนิดนึง นี่ก็จะเป็นข้อเสียของ Arsenal ship นะครับที่เวลามันจะเลี้ยวมันจะอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างอืดอาดยืดยาดนะครับการออกตัวมันก็ค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรเลยนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อเสียนะของ Arsenal ship แล้วก็เรือ cruiser ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า cruiser ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเรือที่แบบใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็เทอะทะมากๆ บางลำก็จะยาวไปเลย อย่างอาคันซอเงี้ยปีเตอร์นาคิมอฟอะไรงี้นะครับผมก็จะต้องทำใจนิดนึงนะครับเวลาเล่นอันนี้นะปืนใหญ่ 155มิลลิเมตรเตรียมตัวล็อกและยิงเข้าไปครับผมตามด้วยเครื่องยิงจรวดแบบอัดเต็มครับผมเซอร์กอนโหลด10เอ้ยล็อกเสร็จพอดีครับตามด้วย Type 17ครับผมและเรียบร้อยตายไปหรือเปล่าตายครับผมเก็บไปเป็นลำที่ 2 แล้วหรือเปล่าวะ <laughs> เราเก็บเป็นลำที่เท่าไหร่นะน่าจะลำที่ไม่รู้ดิน่าจะเป็น assist หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับช่างมาเถอะนะครับเดี๋ยวเราจะดันขึ้นหน้าเลยแล้วกันครับเลือดเราก็จะพอมีพอสมควรครับแมสซาชูเซตส์ครับโอเคยิงเซอร์กอนไปก่อนครับ2ชุดและตามด้วย Type 17ครับผมแล้วก็ปืนไฟฟ้าของเราครับ155มิลลิเมตรเครื่องยิงจรวดครับผมโอเคเขายัง spot เราไม่ได้นะครับตอนนี้เราทำ damage ฟรีๆได้อยู่นั่นเองครับนี่ไงคือถ้าเราแบบได้ยิงฟรีๆแบบเนี้ยมันก็จะทำ damage ได้แบบชิวๆแบบนี้เลยนั่นเองครับตอนนี้เขาดูเหมือนว่าเขาจะเจอเราแล้วนะครับแต่ว่าเจอในตอนนี้เนี่ยมันก็จะสายไปแล้วเพื่อนโอเคเรายิงไปก่อนครับผมทำลายไปเรื่อยๆตอกไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็ได้ kill เองละมั้ง <laughs> ปืนใหญ่เนี่ยมันก็แรงใช้ได้อยู่นะเนี่ยนะครับผมโอเคยิงอัดเข้าไปน่าจะจบไปครับผมเก็บไปเป็นลำที่3ครับกด heal ไปอีกหนึ่งทีนั่นเองครับเจอทางซ้ายนะครับหางโจนะครับผมยิงเซอร์กอนไป3นัดครับตามด้วย Type 17แล้วตามด้วยปืนไฟฟ้ายิงเข้าไปโอเคโดนเข้าไป 50,000 ไปก่อนครับเหนาะๆและเรียบร้อย ไม่โดน <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าเรียบร้อยครับโดน Type 17เราไปแต่ไม่โดนฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกเนี่ยเราเลือดเหลือน้อยมากแต่ตอนนี้เนี่ยเลือดเราโอเคเลยเฮ้ยเราเจอแมสซาชูเซตส์ลำดีลำเดิมอีกแล้วนะครับล็อกเซอร์กอนมาครับยิงเข้าไป3นัดตามด้วย Type 17ครับผม ไม่น่าจะโดนครับน่าจะโดนเป็นภูเขามากกว่าเนาะ โดนเป็นภูเขาครับแต่ว่าก็ไม่ว่ากันก็ได้เรื่อยๆครับแล้วก็ออกมานะครับหวังว่าจะเจอกับหางโจทางขวาทางซ้ายครับผมล็อกเซอร์กอนมาครับผมยิงเข้าไป2นัด3นัดครับผมแล้วตามด้วย Type 17แล้ว155มิลลิเมตรครับยิงเข้าไปตามด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดครับผมและเก็บไปเป็นลำที่4หรือเปล่าไม่ได้เก็บครับผม ให้ตายใครมันล้านผมไปหรือเปล่าวะโอเคหรือว่าผมไม่ได้ดูสกอร์หรือมันอะไรยังไงครับแล้วเจอเป็นบาซิตี้อีกหนึ่งลำครับผมโอเคโดนเข้าไปก่อนครับผม100,000 200,000แล้วโอ้โห damage chain โหดมากโอเค missile อีกชุดหนึ่งครับตามด้วยปืนไฟฟ้าครับอีกชุดหนึ่งกด heal ไปหนึ่งทีครับผมตามด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดครับผมนี่ไง damage แบบเน้นๆครับผม missile โหลดเสร็จพอดีครับยิงเข้าไป3นัดเอ้ย3ชุดยิงเลยนะครับผมและเรียบร้อยครับเก็บไปจบไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่มันมากแล้วก็ยิงเพลินมากนะครับผมถ้าดึงประสิทธิภาพสูงสุดออกมานะครับมันก็จะเป็นสภาพคล้ายๆแบบนี้เลยนั่นเองครับส่วนสำหรับในเกมนี้นะครับผมก็ทำ XP ได้ 70,000 กันเลยทีเดียวนั่นเองครับก็เยอะมากนะครับแล้วก็ damage 3,100,000แล้วก็ประมาณ 50,000นะครับผมประมาณนี้สังหารเรือไป5ลำเลย <laughs> เยอะมากเยอะมากนะครับผมแล้วก็เงิน1ล้านนะครับผมได้ทองมา6นั่นเองครับสกอร์โดยรวมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสนุกมากจริงนะเกมนี้ เอาละครับก็มาอยู่กันในเกมที่ 2 กันเลยนั่นเองครับกับด่านเดิมนะครับด่านอาร์กติกนั่นเองครับแล้วก็โหมดเดิมด้วยนั่นเองครับคือพยายามจะกดให้ map มันแบบหลากหลายแบบรอบที่แล้วก็อาร์กติกรอบนี้ก็อาจจะเป็น map อื่นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เลยคือมันยังวนกลับมาให้ผมแบบด่านเดิมแบบนี้ตลอดเลยนั่นเองครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเล่นต่อไปนั่นเองครับผมแล้วทางซ้ายเราเจอครับอากิสกิโอ้ยตัวร้ายเลยฮะ missile ตัวนี้นะครับเตรียมตัวกด flare ให้ดีๆครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างโหดโอเคสกัดกั้นตอร์ปิโดครับผมแต่ว่าไม่ได้เลยครับสกัดไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวผมกดฮิวรอไว้ก่อนครับเซอร์กอนอัดเข้าไป2ลูกครับผมและตามด้วย Type 17ครับปืนใหญ่ลัก155มิลลิเมตรยิงเข้าไปครับตามด้วยเครื่องยิงจรวดครับผมสาดเข้าไปเลยเซอร์กอน2ชุดครับโหลดเสร็จพอดียิงเข้าไปโอเค Type 17ครับแล้วหลังจากนั้นกด flare โอ้ยทันไหมเนี่ยโอ้โหลำอื่นก็มาครับประเด็นคือมันมีลำอื่นด้วยโอเค จัดการอาคิสกิก่อนแล้วลำอื่นค่อยว่ากันครับโอเคตอนนี้ผมขอฮิวไปก่อนนะดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไอเรดาร์กับโซน่าเรามันก็ใกล้ซะด้วยเลยดินะครับคือเรามองแบบเนี้ยไกลๆแบบเนี้ยมองไม่เห็นนะครับเราต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ช่วยนะอยู่หลังเกาะตรงนี้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเปิดตัวหรือเปล่าโอเคมาอาคิสกิลำเดิมครับผมล็อกเซอร์กอนมายิงเข้าไป2นัด3นัดครับผมตามด้วย Type 17และตามด้วย155มิลลิเมตรครับยิงเข้าไปที่ข้างกาบขวาของลำเรือครับและตามด้วยเครื่องยิงจรวดครับผมแบบนี้เลย damage ปิดไป 300,000 กันเลยทีเดียวครับชุดใหม่โหลดเสร็จพอดีครับผมยิงเข้าไปต่อและเรียบร้อยครับน่าจะเก็บเป็นลำที่2ได้ไม่ยากครับผมและเรียบร้อยครับ 480,000 เลยนะคือทำ damage แบบชุดเดียวแล้วก็ chain damage เรื่อยๆแบบนี้มันโหดมากนั่นเองครับสำหรับเรือลำนี้นะแต่ว่าข้อเสียของมันนะครับผมก็คือความอืดอาดยืดยาดนี่แหละครับแล้วก็ AA น้อยนะครับผม AA น้อยมากเอาแล้วเจอ <laughs> ลำเดิมอีกแล้วโอเคมาเดี๋ยวเราฟาร์ม damage กับพี่แกไปยาวๆเลยละกันครับผมแบบนี้โอ้โหถ้าจะเจอกันแบบนี้นี่เราไปทำบุญทำกรรมอะไรไว้ร่วมกันหรือเปล่านะครับผมสกัดตอร์ปิโดครับผมหลุดรอดมาได้1นัดครับผมและโอ้โหแบตทรีด้วยให้ตายเหอะแบตทรีนี่ก็ตัวตึงด้านตอร์ปิโดเหมือนกันครับเราต้องสกัดกั้นพี่แกให้ดีนะแล้วก็พยายาม save grenade launcher เราไว้ดีๆด้วยนั่นเองครับไม่งั้นเราจะยุ่งยากได้นั่นเองครับ อัดเข้าไปชุดหนึ่งครับและตามด้วย155มิลลิเมตรยิงเข้าไปที่ข้างท้ายนั่นเองครับไม่สนใจเราเลยเพื่อนโอเคไปสนใจใครอยู่มาปิดท้ายครับผมน่าจะเก็บได้ไม่ยากครับลำต่อไปโอ้ลำนี้ลำต่อแล้วลำต่อไป3ลำเลยพี่แกฮะ ขอแบบใจเย็นๆแบบมาทีละลำได้ไหม <laughs> คือถ้ามากันแบบ 3-4 ลำแบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับตอนนี้สถานการณ์เบาบางลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขยับเขยื้อนเรือเรานิดนึงนะตรงนู้นมีอีกนะครับ หวังว่าจะไม่เปิดตัวเร็วๆนี้นะทางนี้อากิสกิครับด้านหน้าไม่รู้ว่าเป็นเรืออะไรนะครับอุ้ยเรือดำน้ำว่ะโอเค096นะครับไอเราก็ไม่ชอบเรือดำน้ำซะด้วยอัดเข้าไปก่อนเลย155มิลลิเมตรครับและตามด้วยเครื่องยิงจรวดครับผม ปิดไปแบบนี้ครับและสกัดตอร์ปิโดได้โอเคเอาเซอร์กอนมายิงต่อครับ Type 17ครับและตามด้วย155มิลลิเมตรอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับได้หรือเปล่า 300,000 350,000โอ้โห แรงมากโอเคเครื่องยิงจรวดครับสกัดตอร์ปิโดสกัดตอร์ปิโดหน่อยโอ้โหไม่ทันครับผมแล้วตามด้วยเซอร์กอนแล้วตามด้วย Type 17 155มิลลิเมตรปิดฉากไปแล้วเรียบร้อยครับเก็บไปเป็นลำที่4นั่นเองครับด้านหน้ามาอีกครับเป็นเวล่าครับล็อกเซอร์กอน2ลูกครับเซอร์กอน1ลูกครับและตามด้วย Type 17ครับผมยิงเข้าไปแล้วก็อาคิสกิโอ้โหศึกรอบด้านอะไรขนาดนี้โอ้ยใจเย็นๆนะพี่คือมาทีละลำมาได้อยู่ผมไหวแต่ว่ามากันแบบนี้ผมไม่รู้จะเลือกยิงใครเลย155มิลลิเมตรครับโหลดเสร็จพอดีตามด้วย grenade launcher ครับยิงเข้าไปและตามด้วยเซอร์กอนครับ2ชุดเข้าไปแบบนี้โอเค Type 17ครับคือผมเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคนคือผมพากยาวเกินผมเริ่มเหนื่อยแล้วกด flare ไปกันหนึ่งทีครับผมเซอร์กอน2ชุดตามด้วยเครื่องยิงจรวดโอ้โหสกัดตอร์ปิโดไม่ทันครับผมโอเคผมขยับมุมกล้องไม่ทันนะ155มิลลิเมตรครับผมยิงเข้าไปแล้วเก็บไปเป็นลำที่เท่าไหร่วะเนี่ยเก็บไปเป็นลำที่5ป่ะ เก็บไป5ลำนะครับผมแล้วก็ XP ไม่ได้เลยเหรออ๋อเพิ่งขึ้นครับสำหรับเกมนี้นะครับได้ XP มาทั้งหมด 65,000นะครับแล้วก็ทำ damage ได้2,900,000นะครับก็พอๆกับเกมที่แล้วเลยนั่นเองครับเกมที่แล้วเนี่ยรู้สึกจะ3ล้านนะครับรอบนี้ก็2,900,000นะครับผมฆ่าไป5ลำนะครับผมแล้วก็ได้ XP มาได้เงินมา 501,000นะครับผมแล้วก็ทอง3นั่นเองครับ stat โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองครับก็คือ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะมากกว่าคนอื่นในระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นการพากกันเหนื่อยพากกันมันกันเลยทีเดียวนั่นเองครับทั้ง2เกมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ gameplay เนี่ยก็บอกเลยว่าทำ damage ได้สุดๆไปเลยคือ 300,000 400,000 กันเลยทีเดียวนั่นเองครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลนะครับผมในเรื่องของการรีวิว stat อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำมาครบเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่จัดเต็มแล้วก็ใส่ energy กันครบเลยนั่นเองครับโดยรวมแล้วนะครับสำหรับเรือในลำนี้เนี่ยก็ damage หลักๆมาจากจรวดนั่นเองครับซึ่ง damage ที่ออกมาได้นะครับผมมันก็รุนแรงมากๆเลยนั่นเองครับแต่ว่าเรือลำนี้นะครับก็อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าจะต้องระวังในเรื่องของ mobility นะครับผมแล้วก็ขนาดเรือที่มันใหญ่นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ Arsenal ship ลำนี้เลยนั่นเองครับซึ่งถ้าใครมีโอกาสได้เล่นนะครับผมแนะนำว่าลองจับเรือลำนี้ออกมาเล่นดูนะครับผมและจะค้นพบเลยว่าถ้าคุณชอบเรือพวกช้าๆอะไรแบบนี้คุณก็จะเล่นเรือลำนี้ได้นั่นเองครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบเรือช้าๆนะครับคุณก็อาจจะเกลียดเรือลำนี้ไปเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ของคุณไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเพราะว่าผมจะกลับไปอ่านแล้วก็ตอบด้วยตัวเองทุกคอมเมนต์เลยนั่นเองนะครับผมก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าสอบถามเรื่องราวต่างๆได้นั่นเองนะครับผมก็ฝากเอาไว้เท่านี้เนาะสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ที่อยากติดตามต่ออย่าลืมกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าเกมอะไรนะครับผมก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนั่นเองครับสำหรับในคลิปในวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหายแล้วเจอกันบาย